คุณทำให้ใครว้าวุ่นหัวใจขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Hangman พลังงานของคนธาตุน้ำ หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟนะคะที่ขึ้นมาทำงานเก่งนะคะ เก่งพูดเก่งเจรจา เก่งประสานงานเก่งทุกอย่างเลย แต่ว่าเรื่องของหัวใจไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่อาจจะตรงกันข้ามนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง พูดจาฉะฉานนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างอื่นเก่งหมดเลยนะคะ แต่ว่าเรื่องของหัวใจอาจจะสอบตกนิดนึงนะคะหวั่นไหวฟุ้งซ่านคิดมาก ปากไม่ตรงกับใจ คิดถึงใคร แต่ว่าเก็บคำพูดไว้ ไม่บอกไม่พูดออกไปนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าใครกำลังว้าวุ่นใจเพราะคุณ แต่ว่าพลังงานของคุณก็ว้าวุ่นใจเช่นกันนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่ใจตรงกันกับคุณนะคะ ใครที่ว้าวุ่นหัวใจนะคะ เพราะคุณ หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุน้ำราศีพฤษภอ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจ sensitive รักใครรักจริง มีความพยายามมีความอดทน สู้ไม่ถอย ใจดีใจเย็นจิตใจดี ไม่โกรธไม่เกลียดพร้อมให้อภัย อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณ บุคลิกของคนคนนี้ดูเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยน แต่ว่าหัวใจของเขา stable มากๆ มีความเรียบง่าย มีความนิ่งมากๆ อารมณ์ไม่ค่อยสวิงด้วยนะคะ แต่พลังงานของคุณเป็นสายเข้มแข็งที่ภายในหัวใจหวั่นไหวฟุ้งซ่านคิดมาก หากว่าดูจากบุคลิกภายนอกคุณจะดูเป็นคนเข้มแข็ง เขาจะดูเป็นคนที่บอบบาง เป็นคนที่อ่อนโยนมากกว่า แต่เรื่องของหัวใจความรู้สึกเขาจะมีความมั่นคงมากกว่า ของคุณจะมีความอ่อนไหว มีความลังเล มีความโลเล มีความไม่มั่นใจ มีความประหม่าเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูกันว่าเขาว้าวุ่นหัวใจเรื่องอะไรนะคะ คุณทำให้เขาว้าวุ่นใจเรื่องอะไรนะคะ เขาว้าวุ่นใจเกี่ยวกับคุณในเรื่องอะไร ความตั้งใจ ความเอาจริงเอาจังนะคะ สิ่งที่คุณรับผิดชอบนะคะ ชีวิตที่ลั้นลานะคะ ความเจ้าเสน่ห์นะคะ อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำนะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความรักตัวเองด้วยนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆด้วยนะคะ ความผิดหวัง ความเสียใจนะคะ เปิดเผย เปิดใจแก้ไขปัญหานะคะ พูดคุยปรับใจนะคะ รับฟังนะคะ แล้วก็ความดื้อรั้น ความดื้อเงียบ เอาแต่ใจ ไม่ค่อยฟังใครนั่นเองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณคบคุณคุยกับใครนะคะ บางทีอาจจะเป็นรักต่างวัย เขาอาจจะมีอายุเยอะกว่าคุณ หรือว่ามีบุคลิกมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่กว่า ดูเป็นคนใจดีใจเย็น เป็นคนที่เอาอกเอาใจคุณแล้วก็ตามใจคุณทุกอย่าง แต่เวลาที่คุณอยู่กับเขา คุณรู้สึกสบายใจ คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากๆ เขานั่นเองนะคะที่ว้าวุ่นหัวใจเกี่ยวกับคุณ เกี่ยวกับความรู้สึกของคุณ ความหวั่นไหวที่มีอยู่ในหัวใจของคุณ เป็นทั้งเสน่ห์ที่มีในตัวคุณ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่เก็บซ่อนภายในหัวใจของคุณด้วยนะคะ ความเจ็บปวด ความเสียใจ ความไม่ไว้ใจ ความไม่เชื่อมั่น ที่คุณอาจจะรู้สึกหรือว่าเป็นด้านมืดในหัวใจของคุณนั่นเองนะคะ เขาแคร์ความรู้สึกของคุณมากๆ เขาอยากให้คุณเปิดเผยเปิดใจ หากว่ามีคำถามมีข้อสงสัยมีอะไรที่ไม่สบายใจหรือว่ามองต่างมุมคิดเห็นไม่ตรงกัน รู้สึกไม่โอเค เขาอยากให้คุณเปิดใจแล้วก็พูดคุยกับเขา เขาไม่อยากจะทำร้ายความรู้สึกของคุณ เขาไม่อยากจะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียใจในตัวเขา ไม่อยากจะให้คุณคิดเองเออเอง หรือว่าคาดเดาสิ่งต่างๆไปเองด้วยนะคะ อยากให้คุณเปิดใจ อยากให้คุณพูดคุย อยากให้คุณถามเขาหรือว่าพูดกับเขาตรงๆ พลังงานที่ขึ้นมา คุณเป็นคนที่ว้าวุ่นหัวใจมากกว่าเขา แต่สิ่งที่เขาว้าวุ่นหัวใจเกี่ยวกับคุณก็คือความว้าวุ่นที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้นั่นเอง ต่างคนต่างว้าวุ่น คุณอาจจะกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับความรัก การสูญเสีย ความแตกต่างที่มีในความสัมพันธ์ก็ได้ แต่เขารู้สึกว้าวุ่นหัวใจกับสิ่งที่คุณกำลังว้าวุ่นอยู่ในตอนนี้ กลัวคุณจะเข้าใจผิด กลัวคุณจะไม่เข้าใจเขา กลัวว่าคุณจะเก็บเงียบแล้วทำให้ความว้าวุ่นที่มีอยู่ในหัวใจของคุณนั้น สร้างความทุกข์ สร้างความไม่สบายใจให้กับคุณนั่นเองนะคะ